เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าวันไหน จ่ายยังไง ใครได้บ้าง เช็คได้ที่นี่เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าวนะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเป็นประโยชน์ในครั้งหน้า หากพี่ๆท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัย หรือมีคำถามอะไรสามารถกดแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ใกล้ได้ข้อสรุป กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คาด 16 มิถุนายนนี้เข้าครม.พร้อมประกาศความชัดเจนอีกรอบ นี่ถือเป็นคำถามยอดฮิตติดเทรนด์สำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทจะเข้าวันไหน จะจ่ายยังไงและใครจะได้บ้าง ซึ่งจนถึงวันนี้คำถามดังกล่าวยังไม่มีคำตอบออกมา เพราะยังไม่มีเงื่อนไข รายละเอียด หรือกำหนดวันที่ชัดเจน สรุปจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางวันไหน ข้อมูลล่าสุดที่มีอยู่ในตอนนี้เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงว่า เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท ขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ พิจารณาหลักเกณฑ์ ซึ่งยังไม่สามารถระบุวันได้ เพราะยังไม่ได้รับอนุมัติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.แหล่งข่าวจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางน่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ และในวันอังคารหน้าวันที่ 16 มิถุนายน คาดว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าครม.หลังจากนั้นถึงจะมีความชัดเจน และพร้อมประกาศความคืบหน้าต่างๆ ให้ทางกลุ่มเปราะบางทราบอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ความคืบหน้าจากฟากฝั่งกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน เจ้ากระทรวงอย่างนายอุตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็มีการประชุมพิจารณาเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ก่อนที่นำเข้าอนุกรรมการกลั่นกรอง จ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางยังไง กระทรวงพม.ได้เคยประกาศออกไปว่าจะจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางออกเป็น 2 งวด ได้แก่งวดมิถุนายน 2,000 บาท คือรวมเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะคะ 2 เดือนรวมกัน และอีก 1,000 บาทในเดือนกรกฎาคม แต่เนื่องจากกระบวนการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสิทธิ และการพิจารณาเงื่อนไขต่างๆ ยังไม่แล้วเสร็จ ทำให้ทางกระทรวงพม.มีแนวคิดที่จะจ่ายครั้งเดียว 3,000 บาท เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ส่วนการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนั้น ก็จะเข้าตามบัญชีตามฐานข้อมูลที่ทุกคนได้ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จาก 13 ล้านคนเหลือ 7 ล้านคน สิ่งที่กลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน คือเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปีนะคะจำนวน 1.4 ล้านคน ผู้สูงอายุ 9.66 ล้านคน และผู้พิการอีก 2 ล้านคน น่าจะมีคำถามอยู่ในหัวตอนนี้คือ กระทรวงการคลังได้ประกาศเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนว่าได้ตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนแล้ว จาก 13 ล้านคนตอนนี้เหลือ 7 ล้านคน นั่นเท่ากับ 6 ล้านคนที่คัดชื่อออกไปนั้น เป็นผู้รับสิทธิ์การช่วยเหลือจากรัฐไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นการรับเงินเยียวยาของเราไม่ทิ้งกัน หรือเยียวยาเกษตรกร กรณีความซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นในการรับสิทธิ์เยียวยานี้ หากถามกระทรวงพม.จะได้รับคำตอบมาว่า ต้องการให้กลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์ทุกคน แม้จะเป็นการซ้ำซ้อนก็ตาม เนื่องจากกระทรวงต้องการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้จริงๆ แต่หากดูจากการคัดรายชื่อออกไป กระทรวงการคลังก็ประเมินได้ว่ากลุ่มที่คัดออกไปไม่น่าจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาทอีก ถือเป็นการประเมินความน่าจะเป็น ซึ่งผลจะออกมาว่าได้หรือไม่ได้อย่างไรนั้น ก็ต้องรอความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางกระทรวงพม.ต้องยึดตามเงื่อนไข หรือหลักเกณฑ์ที่ได้พูดคุยร่วมกันกับกระทรวงการคลัง รวมไปถึงความเห็นชอบของครม.ด้วย จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าวันไหน จ่ายยังไงและใครได้บ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ